สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับบ้านสวนคุณกรณ์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาดูวิธีการห่อต้นไม้นะครับ เพื่อจัดส่งให้กับลูกค้า ในวงเล็บว่าห่อบอนนะครับ <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวไปดูกัน จริงๆแล้วเนี่ยการห่อมันห่อได้หลายวิธีนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดของต้นเนาะ อันนี้ของผมจะเป็นต้นไม้ที่มีขนาดกระถาง3นิ้วนะ ส่วนใหญ่ผมจะจำหน่าย3นิ้วกับ4นิ้วนะครับ เพราะว่ามันห่อง่ายนะครับ เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ก็จะเป็นชายชนต้นสวยงามเลยนะฮะ มาไปดูกันขั้นตอนทำยังไงบ้างนะครับ ผมก็จะใช้ถุงพลาสติกนะฮะรอง เนื่องจากว่าบอนอ่ะมันค่อนข้างบอบบางใบหักได้ค่อนข้างง่ายอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันเลยต้องห่อด้วยวิธีการที่ดีนิดนึงนะฮะ เสร็จแล้วผมก็จะใช้ทิชชู่นี่แหละครับ รองตรงหน้าดินตรงนี้ครับ เวลาถ้าเราห่อไปแล้วมันไม่แน่นนะฮะ มันจะทำให้ต้นไม้มันขยับข้างในได้ เพราะฉะนั้นเราต้องกดหน้าดินให้เต็มไว้นะฮะ อันนี้เป็นวิธีการที่แบบผมห่อส่งลูกค้าเลยนะครับเคยห่อไปแล้วลูกค้าบอกว่าห่อมาจนแบบว่าแกะแทบไม่ได้เลย <laughs> ผมว่าให้มันปลอดภัยไว้ก่อนดีที่สุดนะฮะอ่ะ นี่เบื้องต้นก่อนนะฮะ เราสังเกตว่าอย่างนี้ปุ๊บ ผมก็จะใช้กระดาษ ช่วยพยุงหน้ากล่องเขาด้วยนะฮะ นี่นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้เทป ล็อกลงไป มันจะช่วยให้ แน่นยิ่งขึ้นนะฮะ หน้าดินก็จะ มันจะไปกดหน้าดินลงไปให้มันแน่น แล้วเวลาที่คือขนส่งอ่ะ เนื่องจากว่าของผมเนี่ยส่งเราไม่ได้ส่งแบบตะกร้านะฮะ เราส่งแบบกล่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีการแบบ เกิดการกระแทกขึ้นได้ในกล่องอะไรอย่างเงี้ย ในระหว่างขนส่ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมั่นใจว่าต่อให้เขาโยนของเรา <laughs> ต้นไม้เราจะต้องอยู่คงสภาพดีไม่เป็นอะไรนะฮะ นี่นะครับ ก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วทำยังไงต่อ นี่คือเราล็อกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะล็อกด้านล่างด้วย อ่ะดูนะฮะ เห็นไหมต้นไม้เราจะไม่เป็นอะไรเลยนะครับ ผมจะใช้ ขวดนะฮะ ผมจะใส่ในขวด เราก็วัดขนาดความสูง ให้พอดี อันนี้ใบค่อนข้างยาว ก็ประมาณ กะว่าประมาณ นี้ขีดให้ดูเฉยๆนะ ดูจากใบที่ยาวที่สุดก็ได้ น่าจะประมาณเท่านี้ ประมาณนี้ โปรดระมัดระวังในการใช้ของมีคมด้วยนะฮะ ถ้ากระถางใหญ่ก็ใช้ขวดที่ใหญ่กว่านี้ได้นะครับ จริงๆมันใช้วัสดุอย่างอื่นก็ได้นะ แต่ผม ว่านี้มันแข็งแรงดี ใช้เป็นพวกแก้วเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าแบบกระถาง4 นิ้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จะใช้เป็นพวกแก้ว เป็นขวดที่น้ำอัดลมที่ใหญ่กว่านี้ครับ เป็นขวดลิตรอะไรอย่างเงี้ย อ่ะโอเค พอดีนะฮะ เสร็จแล้วผมจะใช้ใยสังเคราะห์นะครับ แบบนี้ เราก็จะลอง อันนี้ผมจะเปิดฝาออก ประคองใบเขาอะครับ ไม่ให้ มันหักระหว่างทาง แล้วถ้าใบมัน หัก คือมันตั้งขึ้นอะมันไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่ามันหักอะ ใบมันก็จะเสียหายนะฮะ นี่ใบเยอะเลย นะ ค่อยๆประคอง ใส่เข้าไป นี่ก็เป็นวิธีการที่ผมใช้ในการห่อต้นไม้ส่งลูกค้านะครับ ซึ่งลูกค้าโอเคทุกคนนะ <laughs> ไม่มีปัญหานะครับ กับ ลักษณะการห่อ ของผมแบบนี้ก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูว่า ห่อแบบนี้ เพราะว่าเราเองเราก็เป็นคนซื้อต้นไม้เหมือนกัน แล้วบางทีเราได้รับต้นไม้ที่ห่อมาไม่ดีอย่างเงี้ย ต้นไม้เราเสียหายอะเราก็ไม่แฮปปี้ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เห็นปะ ว่าต่อให้เขย่าแค่ไหนต้นไม้เราก็จะไม่พัง เสร็จแล้วเราใช้เทป ล็อกไปเลยครับ ให้แน่นนิดนึง เพราะว่า เดี๋ยวมันไปพังข้างใน จะใช้เป็นเทปแบบสีน้ำตาลก็ได้นะครับ แล้วแต่นะ แต่ผมรู้สึกว่าเทปใสมันเหนียวกว่า ราคามันจะสูงกว่านิดนึง แต่ว่า ผมว่า คุณสมบัติมันดีกว่า นี่ก็ลองด้านล่างกันน้ำมันหกออกมาด้วยนะฮะ อันนี้ด้านในมันก็จะมีความชื้นอยู่ เนาะ ด้านบนใบไม่ได้รับการกระแทกอะไรนะครับ โอเค ปิดฝา ผมจะดูช่วงสภาพอากาศด้วยนะว่าเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าอากาศร้อนมากๆผมจะไม่ค่อยปิด อาจจะเจาะรูเล็กๆให้เขามีอากาศระบายออกมาอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ช่วงนี้ที่ผมทำเนี่ยเป็นหน้าหนาว ไม่ค่อยมีปัญหาหรอก ถ้างั้นก็ล็อกเทปไว้ก็ได้นะครับ แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเจาะรูเล็กๆให้มันไม่อบเกินไป เพราะบางทีถ้ามันเดินทางไปแล้วอากาศมันร้อนมากๆอย่างเงี้ยครับ ใบเขาจะเฉานิดนึงนะ ก็จะเจาะเล็กๆไว้ พอให้ต้นไม้มันมีอากาศหายใจหน่อย แบบนี้ ปั๊บ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราจะ เอาลงกล่องนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อย ถ้าคุณขายหลายต้นคุณก็เขียนชื่อสายพันธุ์ไว้หน่อยก็ดีนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเขาไม่งงว่าต้นไหนเป็นต้นไหน อย่างนี้ นะฮะ ครับผม <coughs> ครับผมเราได้ต้นไม้ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเอาเขาลงกล่องเนาะ ผมก็ใช้บับเบิ้ลเนี่ยครับ ห่อ ไปหน่อย ก็คุณก็เลือกขนาดกล่องให้มันพอดีกับ ตัวต้นไม้ของคุณนะฮะ นี่ผมใช้เป็นกล่อง ไซส์ B พอดีมันมีอยู่แล้วเนาะ ก็เลยใช้ไซส์นี้มันอาจจะหลวมๆไปสักหน่อย แต่ว่า ก็โอเคใช้ได้ บางคนก็จะห่อแบบว่า ใช้กระดาษลูกฟูกห่อไปเลยอย่างเงี้ย แล้วแต่เทคนิค ไม่มีปัญหาได้หมด พอดีเราส่งสินค้าหลายอย่าง เราก็เลยมีไซส์นี้ด้วย เห็นไหม พอดีเลยนะฮะ ก็ จะห่อ ผมก็จะใช้กระดาษ คุณมีอะไรก็ใช้ได้หมดนะครับ แต่ว่าผมมีกระดาษ ผมก็ใช้กระดาษ เพราะว่าเมื่อก่อน เอกสารในบ้านเยอะ <laughs> ก็เลยมีแบบว่า ตัวเอกสารที่ไม่ได้ใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เป็นวิจัยอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ <laughs> อ่ะ ห่อเข้าไป นะฮะ ก็กระดาษรองไว้นะครับ แล้วก็ เอาต้นไม้ของเราลง เพื่อบางทีขนส่ง ที่ผมใส่กล่องหลวมกว่านิดนึง เพราะว่าบางทีของมันซ้อนกันเนาะ แล้วถ้ากล่องมันบุกเข้ามา มันจะได้ไม่โดนต้นไม้เรานะครับ ก็จะให้มันลอยอยู่ตรงกลาง นิดนึง นี่นะครับ ก็ประมาณนี้น้ำหนักมันไม่ค่อยเท่าไหร่อยู่แล้วมันได้อยู่ โอเคเราก็ดูแล้วว่ามันแน่นนะครับก็ปิดกล่อง กดลงไป ต้นไม้ของเราจะไม่ได้รับการกระทบกระเทือนเลย นี่ฮะ ก็ล็อกลงนะครับปิดกล่องให้สนิท โดยปกติถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะผมจะเอาพลาสติกคลุมกล่องอีกรอบหนึ่งเพราะว่า ผมไม่รู้อะผมกันไว้ก่อนกลัวว่าเผื่อ มันเปียกอะไรอย่างเงี้ย เราก็กลัวว่าเดี๋ยวกล่องมันจะลุยแล้วเดี๋ยวต้นไม้เราจะเสียหาย ตอนนี้ต้นไม้ที่อยู่ในกล่องก็คือเราล็อกแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลย อันนี้เราก็จะล็อก เป็นกากบาท เป็นเลขบวกแบบนี้ แท่นนี้ก็สามารถหาซื้อได้ในทั่วไปเลยนะฮะใช้ ว่าง่ายต่อการห่อ แล้วก็ตัด นะครับ เสร็จเรียบร้อยทีนี้ต้นไม้เราอ่ะมันมีด้านของมันใช่ไหมฮะมันก็คือด้านนี้นะฮะ ผมก็จะใช้ ปากกาปกติเดี๋ยวเราจะปริ้นสติกเกอร์ออกมาแล้วติดว่าของข้างในเราเป็นต้นไม้คุณอาจจะมีเทปที่บอกว่าเป็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยกรุณาอย่าโยนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วผมก็จะเขียนลูกศรไว้ ให้เขาทราบว่า เอ๊ะด้านในเป็นต้นไม้แต่เดี๋ยวเราจะติดสติกเกอร์นะฮะบอกด้วยว่าเป็นต้นไม้ ผมจะไม่ได้เขียนนะครับเพราะว่าใช้วิธีการปริ้นรหัสออกมานะครับเวลาขนส่งเราก็จะ แปะเป็นแนวตั้งไว้เพื่อให้เขา เวลาเขาไปยิงเขาก็อาจจะตั้งให้เรา <laughs> แต่ว่าเนี่ยเราก็พยายาม ทำให้ดีที่สุดในส่วนของเราเนาะบางคนบางทีเขาก็จะมีการห่อแบบที่ มีเชือกออกมาร้อยออกมาเพื่อให้สามารถยกได้นะครับ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่เลย ผมก็จะไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็เวลาแปะ ออเดอร์ของผมก็จะแปะสติกเกอร์ตรงนี้ ทางขนส่งก็จะไปติดประมาณนี้นะฮะมันจะทับตอนแรกอะลองติดไปแบบเต็มกล่องแล้วลูกค้าส่งให้ดูก็คือเขาปิดตรงนี้ไปด้วยนะฮะเราก็เลย แปะประมาณมุมตรงนี้แหละนะครับตั้งให้เขานะครับก็เรียบร้อยครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับ ผู้ที่แบบต้องการจะห่อต้นไม้ส่งให้กับลูกค้านะครับโดยเฉพาะที่เป็นบอนนะฮะก็อาจจะมีวิธีการห่อที่ เป็นพิเศษกว่าต้นไม้ชนิดอื่นนิดนึงเนื่องจากว่าบอนมันมีความ อ่อนไหวต่อ สภาพอากาศหรือว่าใบเขาค่อนข้างแบบหักได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาส่งไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาประมาณ 1-2 วันนะฮะบางทีส่งวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้ลูกค้าได้รับแล้วนะฮะของผมเนี่ยจะอยู่ที่ภาคอีสานถ้าส่งไป ถ้าอย่างกรุงเทพอย่างเงี้ยก็คือส่งวันนี้พรุ่งนี้เย็นๆถึงลูกค้าแล้วนะครับเพราะว่าในช่วงกลางคืนมันก็จะถูกส่งไปนะฮะถ้าเป็นภาคอื่นๆก็อาจจะบวกไปอีกวันนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถือว่าโอเคนะขนส่งก็รวดเร็วนะฮะของผมใช้เป็นขนส่งแฟลชนะครับก็เข้ามารับที่บ้านด้วยนะฮะก็เนี่ยเราก็จะห่อไว้แล้วก็ตั้งไว้หน้าบ้านมีกี่กล่องกี่กล่องแล้วก็ส่งออเดอร์ไปนะครับเขาก็จะมารับไปทีนี้ เป็นอันนี้จะแนะนำนิดนึงเนาะว่าต้นไม้อะเวลาที่เขาอยู่ในกล่องอะบางทีในระหว่างเดินทางด้วยอุณหภูมิด้วย สภาพที่แบบเขาเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะมีการ ใบลดการคายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะทิ้งใบท้ายๆออกไปบ้างเหลืองบ้างอย่างเงี้ยเป็นปกตินะครับเพราะฉะนั้น คนที่แบบรับต้นไม้ก็ต้องแบบว่าเข้าใจธรรมชาติของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีบ้างแต่ถ้าเราห่อดีแบบนี้ครับต้นไม้มันก็จะฟื้นตัวได้เร็วเมื่อไปถึงลูกค้านะบางทีถ้าแบบอย่างเงี้ยส่งวันเดียวถึงอย่างเงี้ยต้นไม้แทบจะไม่บอบช้ำอะไรเลยไปถึงก็สามารถที่จะ ฟื้นตัวได้เลยนะครับภายในแบบวัน2วันอย่างเงี้ยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะให้ดูว่าถ้าสมมุติว่าเรารับต้นไม้มาแล้วเราจะต้อง ดูแลต้นไม้ยังไงต่อแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องบ้านสวนคุณกรณ์นะครับยังไงฝากกดติดตามช่องของเราด้วยเราก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกหลายๆเรื่องเลยทีเดียวนะครับ ไปแล้วครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับ